สวัสดีค่ะทุกคนลีลาวดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงร้อยเอ็ดแล้ว และนี่ก็อยู่ที่หอโหวตร้อยเอ็ดนะคะ แต่ว่าก็ คอน เห็นกับว่ากล้า โอ้ ไม่รองรับทำไมอ่ะ
เขาเอา18 ปีขึ้นไป
ฮะ
เข้า18 ปีขึ้น ไม่เป็นไร
เอ้าก็คือเราก็ขึ้นไม่ได้ใช่ไหมเด็กๆ
เราก็
อันนี้จริงหรือว่าปลอม
นี่ไง โดดอันเนี้ย
อ๋อจะไปโดด โอ้ยไม่เอาเธอสิให้โดด อ้าไม่ได้ ไม่เอาไม่ขึ้น เอาอายุคู่ไปบ่สัน ค่ะ เอาไปบวกไหม <laughs> เยอะเลยนะ น้องเฮ็ดงานนำกันเพิ่นส่วนไปโหนสลิงอีหยังนั่นโหนลงมาน่ะโอ้ยแต่ยืนอยู่นี่ก็ใจสั่นแล้ว โซสิไปโหน <laughs> ความสูงบ่ได้เด้เฮาไปพายเรือเป็ด <laughs> คือสิได้อยู่ ก็คือลีลาวดีเป็นโรคกลัวความสูง ขึ้นบ่ได้เด้ บ่ได้แน่นอนค่ะ เห็นแล้ว ที่แรกว่าทำใจ ว่าสิมานี่ละ แต่คงไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ ขึ้นไม่ได้ ไม่ได้แน่ๆยอมแพ้ค่ะ ยอมแพ้บ่ไหว ไม่ไหวจริงๆ
คนสวย แก้วแก้วน้อย
ลูกๆนักเรียนค่ะ มาป.1ถึงพี่มัธยม ไม่ไหวนะคะ นี่มันสูงไปนี่ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหว ไม่ไหวค่ะ กะไหนๆก็ได้มาแล้ว ก็สิขึ้นไปสั้นแรกแค่นั้นละค่ะ <laughs> คือสิขึ้นไป
เอาผิด
กูกันนึกว่าหยังกูย่างมาหรอก
เอาคุณทำไมกล้องคุณสวยจังเลย
จะขึ้นไปสั้นแรกพ่อ จะเอาลงช่องครูได้นี่ ลงได้ใช่ไหม
ลงไปเลยผมอยากเป็นคนดัง
ไม่ฟ้องนะ
ดังมาแล้ว
พี่หลังค่ะ พี่หลัง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปแค่ชั้นแรกพอค่ะ ใช่ละคุณยาย ปล่อยให้เขาเรียนรู้
ให้เดินลงทางนั้นนะคะเด็กๆจะผ่านชั้น 30 ชั้น 30 จะเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟนะคะ คนไหนที่อยากจะเข้าไปใช้บริการก็ใช้บริการได้เลยจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้นะคะมีพิซซ่าแซนด์วิชพาสต้า มีไอติมขายนะคะ เด็กๆก็แวะได้เลยนะคะ แล้วก็ชั้นต่อไปที่เด็กๆต้องเข้าทุกคนนะคะ ก็คือชั้น 29 นะคะลิฟต์จะไปรับเด็กๆลงมาด้านล่างชั้นนี้ชั้นเดียวก็คือชั้น 29 ถ้าเด็กๆอยากจะเข้าห้องน้ำชั้น 20 ของฝากนะคะ แล้วก็ ขอความร่วมมือเด็กๆอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ถ้าเด็กซื้อโหวตอันเล็กๆหรือพวงกุญแจโหวตที่สามารถเป่าได้ห้ามเป่าในตัวอาคารนะคะ เพราะว่ารบกวนนักท่องเที่ยวท่านอื่นให้เด็กๆไปเป่าทดสอบเสียงนอกตัวอาคาร
ตอนนี้ก็อยู่ชั้นแรกนะคะ ชั้นแรก กำลังทำใจว่าสิขึ้นไปได้บ่เพราะว่า <laughs> ย้าน <laughs> ย้านความสูง อันนี้ก็เป็นวิดีทัศน์นะคะ วิดีทัศน์ที่ จัดแสดงอยู่ในภายในหอโหวตค่ะ ลงเวลา อ๋อ เดี๋ยวให้ เป็นภาพวิวทิวทัศน์ตอนกลางคืนค่ะ ที่ตอนนี้ก็เป็นที่จัดแสดงอยู่ภายใน หอโหวตเนาะค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ค่ะ ชั้นนี้ นี่แหละค่ะที่เราอยู่ตรงนี้ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวรู้สึกหูอื้อ โอ้ยจะเป็นลม
ครูเจี๊ยบคนตัวเท่ามดเลย
ไม่คู่ออกไป เดี๋ยวขออยู่ตรงนี้นะคะ อย่าสาดเร็วหลวงมันมี โอ้ยกูสิเป็นลม ลงแล้ววันนี้ ขอดูก่อน คือตอนนี้ สวยค่ะ มันสูงมาก คือ มันสูงมาก สูงแห้ง <laughs> โอ้ มัน ขาสั่น อยากบอกว่า ขาสั่น โอ้ ที่เห็นอยู่ข้างล่างนั้นคือ บริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ เจ้าพ่อมเหสักศาลหลักเมือง เจ้าพ่อมเหสัก และก็นู่นพระยืน น่าจะเป็นองค์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยหรือเปล่า จำบ่ค่อยได้ค่ะ สมัยตะกี้ก็มาเรียนอยู่ร้อยเอ็ดนี่แหละ เดี๋ยวจะ ถิ่นเก่าค่ะ มาเยือนถิ่นเก่า มาเยือนถิ่นเก่าค่ะ โอ้ยสิเป็นลม เดี๋ยวขอถอยออกมาจะเข้ากัน บ่ไหวค่ะบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว หูอื้อมาก ไม่ไหวเลย นี่คือบึงพลาญชัยนะคะ โอ้หูอื้อ เมืองร้อยเอ็ด ตอนนี้อยู่ทั้งหอโหวตเด้อค่ะ มาเยือนถิ่นเก่า เรียนอยู่ร้อยเอ็ด2 ปี เป็นสาวพาณิชย์ค่ะ แล้วก็ไป เรียนอยู่สารคามอีก2 ปี เป็นสาวกากาม ลูกๆส่วนไปปั่นเรือเป็ด เดี๋ยวเราสิไปปั่นเรือเป็ดกัน อยู่ตรงนั้น นั่นไง เดี๋ยวค่อยไปค่ะ คือมันสูงมาก สูงแฮง จะเป็นลม ว้าว สูงมาก เดี๋ยว ทำใจ อุ้ยบ่กล้าแนมลงข้างล่างเลยค่ะ สูงมาก มันสูง มันสูง อ้าว เดี๋ยวไปทางไหมเพิ่นถ่ายรูปอยู่ สูงค่ะ สูง นี่ก็เป็นอีกมุมด้านหนึ่งเนาะค่ะ โอ้โห ศาลากลางจังหวัดค่ะ สูงมาก แต่ก่อนหน้านั้นนู้น ขี่รถเล่นอ้อมเมืองร้อยเอ็ด ถิ่นเก่า <laughs> โอ้ย สิเป็นลมถอยถอยถอย น้องๆชวนไปโหนอะนะ แต่ <laughs> เราคงไม่ไป เป็นห่วงชีวิต แล้วก็วนมาที่เดิม อีกมุมหนึ่งค่ะ เป็นภาพมุมสูงของเมืองร้อยเอ็ด LA นั่นเอง สิขึ้นไปอีกอยู่บ่ <laughs> โอ้ย สั่นละเดี๋ยวนี้ โอ้ย เอาขึ้นก็ขึ้น ไป ในเมื่อมันได้มาแล้ว อันนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปชั้นบนที่โหนสลิงเนาะค่ะ ขึ้นมาแล้ว ชั้นที่อย่างนี้32บ่ โอ้ สูงมาก ไม่มีใครเลย ลงลิฟต์ไม่ลง โอ้ สวยงาม เอาไม่รอด <laughs> โอ้ย
มาเซลฟี่กัน
ไม่รอดหนูยานค่ะ ขาอ่อน สิเป็นลมได้ยืนพิงเสา
เขาบ่เหลียวเบิ่งเลยเด้
มานี่ มาพี่ มาพี่ โอ้ สูงมากเลยค่ะ เมลอน เดี๋ยวจังว่าผีมาไทย เดี๋ยวสิไทยให้นะ
เขาบ่เหลียวเบิ่งขยะ
สูงแห้ง
ไปขึ้นไปเบิ่งอ่ะ
หนูละนำหาหมู่บ่เห็นเลยยัง
ขึ้นไปเบิ่งอ่ะมันโดดอะไรบ้างอ่ะ
ผู้ใดโดดไอเตยบ่
มาเจ้ามาพวก เดินไอ้ของมาคือเก่งเนี่ยคนนี้น่ะ
โอ้ยหนูบ่โดดเด้อหนูย้าน แต่ขึ้นมานี่ก็หัวใจเต้นตึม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  พระองค์นั้นเห็นว่านั้นพระอยู่วัดไอ้ หมู่หนูสอนอยู่นั่นล่ะ มันเป็นนั่นโอ้ยหนูสั่น
ใส่
เมื่อย ไอ้ปันยังส่วนไปปั่นเรือเป็ดอยู่นั่น
เมื่อย
หนาวปานนี้
อย่า
เอามาไม่รอดลองขึ้นมาเบิ่ง
พอขึ้นไปเรื่องหันมาลงมา
แม่นวะ มาเป็นหมู่เนี่ยย่าน อ้าน่ารักแท้
ห่อนเอาไว้ในห่อน
มันเอาเนาะ
เออไม่เอา
ดังปื้
โอ้ดังไปเลย
หูดับ หูดับ หูดับเลยค่ะ อุ้ย บ่เอาดอกไม้ว่าอนุญาตถอยไปไป
อีกสั้นนึง
อีกสั้นนึง เอาไปกับไป
มันก็จะโดนว่ะ
มันเป็น กระจก
ใช่ครับ
ไม่รอดนะ
บอกว่าขึ้นแค่ชั้นเดียว
ทำไมอะลูก
ไม่รอนบอกไม่ขึ้น
เอาหนูก็ขึ้นไปได้หนูก็ขึ้น โอ้ยหยาด มาอย่างแนมเลย เดี๋ยวเราจะไป ชั้นที่เป็นกระจก โอ้ยสิอยู่จังไหนยังสิ
แกไม่ยืนข้างกระจกนะมีลูกค้าสั่นเลย
บ่เอาลูกบ่เอา ว่าไงสองหนุ่ม ใส่ละเอาตีนไปจุ่มซื่อๆก็ได้ดอก โอ้ยสิเป็นลม สูงมาก
ป้าไปเลยไปกัน
พามากันนี่ก่อน สวัสดีค่ะก่อน
ครับ
ปั่นผู้หยัด โอ้
มันไม่มีอะไรเลยอุ้ยคนตัวเท่ามดเลย โอ้โห คนตัวเท่ามด
เอาแต่จังสี่ไปเนาะบ่ไปยืนในแทนมันจังได้กับซางบ่ไป ไม่ไป ฉันไม่ไป บ่พี่บ่ไปเด้พี่บ่ไปเด้ ยังกับซาง
ทำไมต้องทำใจในเมื่อมันไม่ได้น่ากลัว
บ่ยานป้าลงไปคู่ยาน นี่ก็คือถือว่าเฮามาหอดแล้ว
แต่ว่าคุณเจี๊ยบไม่ขึ้นไปข้างบน
ไม่ ชั้นกระจกแล้วก็มาถึงแล้ว
แต่หนูขึ้นไป
เอามันมีชั้นบนอยู่วะ
ข้างบนนู้นก็จะเป็นอันนี้แล้วสลิง
เฮ้อไม่ไป เดี๋ยวอ่ะ โอ้หัวฟูแท้ หัวฟูมากเลย เอา ไปปั่นเรือเป็ดกัน เดี๋ยวสิไปปั่นเรือเป็ด โอ้โทษโอ้โทษค่ะ
เรียกทำดักโอ้
โอ้ ทำใจและข้าวขึ้นเริ่ม
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ไหน โดมหลังคา มาพี่ปั่นเราจะไปปั่นเรือเป็ดกัน อันนี้น้องม.3แล้วนะคะ
ไม่ใช่
ผู้ใหญ่ก็คู่ละเด้ พี่น้ำปั่น
มีคาเฟ่ด้วยนะ
ตรงไหน
ไม่รู้ชั้นไหน29หรือเปล่า
ลงไปคุยยายกับ เราจะไม่ลงลิฟต์นะ
เราจะเจอเอานะคะ
อ๋อนี่ไงเรา เดี๋ยว
ก็มันเดินทางนี้ถูกแล้ว
ไม่ให้กลับร่างกายมันปรับไม่ทัน ใส่ละร้านขายเสือ อยู่ไหนล่ะน้ำปัน ปัน อยากได้ของฝากอีกลูกฉัน <laughs> ปีโป้
ไปกินขนมเจ้าจะกินผู้เดียว
ปันต้อง โอ้หูอื้อ
โอ้สวยมาก
ใส่ละร้านเสือเขาอยู่ใส่ละ เดี๋ยวจะซื้อเสื้อที่ระทึก
ระลึก
เอาเหรอ <laughs> ที่ระทึก เอา
กาถึงว่าไม่ชวนรับโกง
เอาเสื้อร้อยเอ็ดสักตัวหนึ่ง ใน อหย่างเป็นที่ระทึกเหรอ เดี๋ยวซื้อไปฝาก เออพื้อเบิงไหนบ่คะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอพื้อเบิงเบอร์ M กับ L
อันนี้ไซส์ L ลูกค้าจะเบิ้งไปใส่ไหนคะ
เอามาจาก M เนี่ยค่ะบางหัน
มันอาจจะสลับกัน
เออ
เดี๋ยวแกะเป็น M ให้
น่าจะใช่
อันนี้ M
M เอา M สองตัว ราคาเดียวกันบ่คะ
ราคาเดียวกันค่ะตัวละ200 บาทค่ะลูกค้า
เดี๋ยว เลโพสิประมาณไหนคะ ไม่เลโพตัวสูง
XL
XL ไหม
หรือเป็น L ก็ได้ค่ะเพราะ XL มันก็จะตัวใหญ่
คือแต่เพิ่นจอยแต่สูง ขอดูหน่อยได้ไหม
ถ้า XL ก็พอดีอยู่
อ๋อ
ไซส์ L
อืม เอา M สองตัวนะคะ
แต่
อะไร
ก๋วยเจี๊ยบอร่อย
อะไรอร่อย
อร่อย
ที่เป็นข้อโปโลนี่เท่าไหร่คะ
คอโปโลจะ350ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นสีดำตอนนี้เปิดจองอยู่นะคะ
เปิดจอง
ใช่ค่ะยังไม่มีจำหน่ายหน้าร้าน
ยังไม่มีจำหน่ายนะเอางั้นเอาแค่นั้นละค่ะ เดี๋ยวเรามาซื้อเสื้อกัน
ของตัว400 บาท
ปั่นปั่นเอาไหม เดี๋ยวซื้อให้
ไม่เอาหนูไม่ชอบเป่า
ไม่ชอบเหรอ
ใช่
ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเข้าไปที่บึงพระลานชัยร้อยเอ็ด ถิ่นเก่า หมองนี้ก็เป็นหมองที่ว่าสมัยเรียนเจี๊ยบมา เต้นแอโรบิกอยู่ตรงนี้ รอบละ2 บาท ถ้าสิเต้นนี่ต้องเตรียมเงินมา2 บาท สมัยตะกี้เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว ก็รู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะ
เราต้องถอดเสื้อ
เปลี่ยนไปเยอะค่ะ เปลี่ยนไปหลาย
ลงน้ำนี่เหรอ ใช่
โอ้ยเมื่อย
โอ้โห
อ๋อ นั่นศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ฮะไว้อยู่นี่นะ
ว่ายแบบบลูทูธ
บลูทูธโอเค บลูทูธเอา ลูกว่า บูกะบู ตอนนี้เรากำลังจะไปปั่นเรือเป็ดค่ะ กับพี่ปั่น
ตา
ปลาลายได้ปั่น เอาเมื่อปิ่งเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
แต่มันเป็นตะข้าวเนาะ เพราะว่า มีแต่โตใหญ่ๆได้เนี่ย สมัยเรียนพวกครูเอาอันขนมปัง คนกับป่ากินพุละเครื่อง
ว่าแล้วทำไมปลามันไม่ชอบคุณเจี๊ยบเนี่ย
<laughs>
อุ้ยขยะ
สมัยลอยกระทงเราก็จะมาลอยอยู่ตรงนี้
ขยะในน้ำ
คนเยอะมาก
หยิบขึ้นมาได้ไหม
สมัยไหน
ขยะ
ไม่ดีมั้ง เดี๋ยวหัวทิ่ม
ตอนนี้เราจะมาถึงเรือ
เขามีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่
เป็ดเป็ดเป็ด
แล้วก็ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วนะคะ ลูกเรียกร้องค่ะ ลูกปัน เดี๋ยวเพิ่นจบม.3มันก็สิบ่เห็นกันแล้ว เพิ่นก็สิไปเรียนหม่องใหม่ ก็เลยตามใจกันหน่อย เหนื่อยจัง <laughs> นี่ไง นี่ไงหม่องครูมาเต้น นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
อ๋อ มันก็จะมีท่านี้ด้วยหนูจำได้
ตรงนี้แหละ
นี่มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
เออ มีหลายท่าอยู่ นี่แหละหม่องเต้นแอโรบิก ประมาณว่าหมู่เขานั่งเต้นเจ้าของนั่งกินเงาะเบิดเป็น2 โล <laughs> นั่งกินเงาะ
รอบละ 2 บาทมันเป็นเพลงเหรอ
กินไส้กรอก เป็นเพลง
เพลงละ2 บาท
ไม่ไม่ไม่ ก็คือครั้งละ คุณจะอยู่นิดเดียวอยู่ยาวเยี่ยงกระซังก็คือจ่าย2 บาท
นี่ไงเรือเป๊ะ
เอาคันไหนอะ
เป็ด วิเป็ด
แน่ใจบ่ปั่น
ไม่ใช่
อยากปั่นอีหลีบ่
ใช่
อยากปั่นเรือเป็ดอีหลีนะ
ใช่
โอ้ยลูกเอ้ย
โอ้
ปั่นเด้อเพราะว่าครูปวดเข่า
ใช่ได้คุณเจี๊ยบสอน
ไปเดี๋ยวเอานี่ไปเอาตังค์ไปจ่ายเขา
ถามค่ะ
เอาสู้สีบเนี่ยครูลอยน้ำบ่เป็น เดี๋ยวนะคะ เราต้องหาตังค์ก่อน เอาปัน
ได้อยู่
ถอดทำไม
วนนี่แหละไปเลยจะไปไปไป
ถอดไง
เอาลำนี้ดีไหมมีห่อข้าวด้วย <laughs>
อิ่มเลยแหละ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอค่ะ
เอาไปด้วย
ขึ้นเรือเหรอ
ใช่
ได้
ไปไหมลูก
เอาลำหนึ่ง
คนละเท่าไหร่คะ
ครับ50ลูก
เอาไปจ่ายเพื่อน เอาเสือมา
เลือกเลย
เอาตัวอันนั้นเด้อปัน
เจี๊ยบหนูเลือกไม่เป็น อันนี้ไงเอาไป
ปากแข็ง เหงอะ
เอ้า
ละ
<laughs> มีการว่าเหงอะ
สองคนนะคะ
2 คน50ครับ
อ๋อค่ะอ่ะ
ใส่ในกระเป๋าสิ ระวังแมงงอด
ไม่มีแมงงอดมีแต่แมงมุม
ปันใส่ ไม่มันคือห่อนเถอะละปัน ย่างมากคือห่อน
ทำไมอ่ะ
ร้อน
ก็เราลงมาจากหอโหวตยังดี ก็ซ่อมกันตรงนี้เลยแหละ
ก็ตรงนี้แหละ โอเค
งานเต็งเลงอยู่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็ฟูอยู่
เพื่อเราต้อง safety ค่ะ โอ
แฮ่
้
เนี่ยพาคุณเจี๊ยบไปปั่นเรือเป็ด นี่เราจะพาคุณเจี๊ยบไปปั่นเรือเป็ดกันนะคะ
<laughs> เออ ก็ช่วยทำมาหากินหน่อยปัน เอาลำไหน
อันนี้ปลอดภัยนะคะ เพราะว่ามีชูชีพไม่จมค่ะ
เราจะลงเรือกันแล้วนะคะ เขามีเวลาให้ มีเวลาอยู่บ่คะนี่หรือจังไหน
นาทีรอบละ
30 นาที ตอนนี้เราเท่าไหร่
รอบชั่วโมงเลยลูก
ปันเฮาบ่ต้องปันไปไกลเด้อ
อ่ะมันหมุนเรือยังไงอ่ะ
ซ้ายขวาบ่ลูกตรงกลางเด้
อ๋อ
ตรงนั้นบ่คะ
แม่น
โอกาสไม่ได้ก็ช่วยหนูหน่อยนะ
โอ
เอาขึ้นไป้ก่อนเลยเร็ว
ทำไมนะ
ปันเฮาสิไปไกลบ่ได้เด้เพื่อ
เป็นหยัง
เอาเดี๋ยวเฮาต้องเงินเขาจะอยู่ไป
ห้ามลอดสะพานทางนี้ห้ามลอดสะพาน
ปันสิไปเขาอควาเรียมอยู่บ่
ไม่
ปันก็ขึ้นก่อนหนูก็ไปฝั่งโน้นสิ
ได้
อ้าวทำไมเพื่อนไม่กลับเรือให้หนูล่ะ
หนูยางกลับไปทางนั้นง่ายกว่า
หนูก็ข้ามไง
เออ
โอ้ ทุลักทุเล
มาแล้วมาแล้ว
ระวังแนวของสิ่งของตกน้ำ
อันนี้วางของ ไม่ตกหรอกค่ะ
ระวังดีๆ
ปั่นยังไงวะ
เอาไงอ่ะเอาหนีบไว้
ไปถ้าจะชนปั่นกับหลังอันนั้นใส่ขวาอยู่กลางเด้อนะ
เฮ้ย ปั่นเป็นตลอดบ่นี่
ปั่นยังไงนี่อ๋อ
ไป ทำลอดสะพาน
ปั่น
หน้าที่ลูก
อ๋อ
มันจะไปชนเขาไหมนั้น
ไม่ชวน เอามันหมุนทิศยังไง
เพิ่ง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 
มันหมุนยังไงนะคะ
ตรงกลางเนี่ยเวลาพ่อบอกคนบ่ฟังเนาะ
ตรงนี้ต้องหมุนไปนู่นเหรอ
จะไปทางไหนก็ไปทางนั้นนะลูก
อ๋อ
อ๋อ
บังคับซ้ายขวา
ตรงไปก่อน ตรงไปก่อน อย่าเร็วแหละอ้า แม่เจ้า
เอามง โอ้
โอ้ยแฮงบ่ได้กินข้าวเช้า <laughs> เมื่อย <laughs> เมื่อคืนก็บ่ได้นอน
ต้องมากับแฟนนี่หว่าเลยนะเนี่ย
เออมากับครูก็บ่เป็นหยังดอก เออ อุยุอายะ
เดี๋ยวนี้นะคะทุกคนพา คนสุขภาพ ไม่ค่อยดีมาออกกำลังกายค่ะ <laughs> มันจะไปทุ่นอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวไปชนทุนชนทุนชนทุน <laughs>
กลับเรืออยู่
โอ้ยตอนนี้คืออยู่บนเรือเป็ด อยู่เรือเป็ดค่ะ คือประมาณว่าสิเวียนไปหาตาทุนเพิ่น น่ะไปอีกแล้ว
อะไรเรือพะไงอันนี้ไหม
เออ ไม่ต้องลอดอุโมงค์เนาะย่านกลับมาบ่ได้
มันต้องไปขอบคุณก่อนเนาะ
ไปขอบๆกันสิไปส้นขอบเพิ่น น่ะจะไปหาทุนอีกแล้วน่ะ
เป็นอะไรกับทุ่นวะไอเป็ด
โอ้ย เหนื่อยเอาการอยู่นะ
นี่แหละเขาเรียกว่าการ เอ๊ะ ทุ่นมันลอยมาหาเราปะเนี่ย
ไม่ใช่เราไปหามันใช่ไหม
ไม่แหละ
เอาดีๆพี่ปั่นเอาดีๆ
จริงๆอ่ะเห็นไหม
นั่นไงนั่นไงไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ไม่ให้ดูเฉยๆไงว่ามันมา
โอ้ยตอนนี้อยู่ทั้งเรือเป็ดเด้อค่ะ
โอ้คุณเจี๊ยบน้ำ
โอ้ยไม่ไปเด้อ บ่ไปบ่ไป
อ้าวเหรอ
ย่านน้ำย่านน้ำ
มันยังไงวะนั่น
อ้าวไปอีกแล้วไปหาทุนอีกแล้ว ตีโค้งตีโค้ง โค้งเลยค่ะโค้งเลยกลับกัน คุณแล้วเพิ่นนำเขามาวะ สองหนุ่ม พี่ไฮพี่ฮีโร่กับไพนั้น
นี่
กับพี่นิว
ไอเป็ดแกจะไปหาทุ่นอย่างเดียวเลย
เออออกจากทุนก็สิไปตำผนัง <laughs> ตำขอบตะลิ่ง
มันขับยากนะ
ปวดขาค่ะตอนนี้คืออยากบอกว่าปวดขามาก
ใครอ่ะ ไอเตอร์
อ้าวขนาดออกจากทุนก็ยังสิไปหาทุนอีกอยู่
ไอนี่
มาแล้วตามเรามาอีกสองคัน
ตอนที่ลงมามันอะไรเนาะ
นั่นไง โมเมนต์ห้องเมื่อยตัวปัน
ขากลับเขาเรียกว่าการ
มาแล้ว
ไอพวกนี้มันอาจจะยังไม่ชินเชื่อหนูไหม
เฮาก็ยังบ่ชิน <laughs> หาเฮาได้หั่นน่ะหานะ <laughs> โอ้ ฮัลโหล อะไรจะเลี้ยวมาหยังมันสิตำกัน
เอานั่นไง
ตอนนี้ก็ลงจากเรือเป็ดแล้วค่ะ จากหนาวหนาวก็เริ่มร้อน
ปั่นนานแล้วจ้าไปแล้วนะ
อ้าว เด็กๆ มาเด้อ มาเด้อ
ไป
นี่ก็กำลังขึ้นไปศาลหลักเมืองนะคะศาลเจ้าพ่อมเหสักค่ะศาล เป็นที่เคารพสักการะบูชาของ ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะอยู่เด้นี่
ตั้งแต่นานแล้วเนาะ
เพราะว่าสมัยครูมาเรียน ตรงนี้ยังบ่พัฒนาปานใด จะมีเดิน หญ้าเพิ่นปลูกหญ้าบ่ได้ปลูกกระเบื้องปูอันนี้แบบนี้ หินอ่อนแบบนี้ หินขัด
เอาไปกับพี่ไอ้มาดอกไม้แม่ พ่อยังไหนจักกันอยู่เหรอ อันนี้เน่า พี่ไอ้
ใครโทรมา <laughs> คุยยายหรือเปล่า จ้า ฮัลโหล ฮัลโหล เตย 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 ได้ยินพี่ไหม ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ เตย อ้อนพี่อยู่ศาลหลักเมือง จ้า อยู่ศาลหลักเมือง นี่ศาลหลักเมืองตรงข้ามนี่ จากเดี๋ยวข้ามไป เอาปันไปนั่นเลย เดี๋ยวครู่สิปิดคลิป